เจริญสุขญาติธรรมทุกท่าน ตอนนี้เราก็ เป็นเวลาบ่ายสอง 3:30แล้วนะเราก็ได้เดินทาง มาถึง ปรางกูแดง อยู่ในวัด กุดยางนะอำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ อันนี้ก็เป็น โบราณสถานอีกที่หนึ่ง เรียกว่ากูแดงบ้านกุดยาง ซึ่งก็เป็นร่องรอย อารยธรรมหรือวัฒนธรรม โบราณ ในสายทานวัฒนธรรมต้นลำน้ำชี เราอยู่ในเขตของพรหมปัญโย ของหลวงปู่ ได้น้อมอาราธนาเมตตาบารมีตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมถึงองค์ปัจจุบันในข้างหน้า บารมีรวมพระปัจเจกพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์พระธรรมพระสงฆ์ ทุกๆพระองค์ กูแดงตั้งแต่พุทธศตวรรษ ที่16เป็นต้นมาหรือสัพพะดวงจิตสัพพะวิญญาณทั้งหลายตั้งแต่สมัยอดีตมาจนถึงปัจจุบัน และดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงไม่มีประมาณ ที่อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ และท่านเจ้าพ่อพญาแลและลูกหลานบริวารของท่านทั้งหมด ไม่มีประมาณขอบารมีหลวงปู่ได้น้อมนำทุกภพทุกภูมิ ทั้งใกล้ก็ดีทั้งไกลก็ดี นำมารับกำลังจักรพรรดิเพื่อเพิ่มกำลังเพิ่มบารมีณกาลบัดนี้เถิด พุทธัง ชีวิตังเมปุเช มิ ธัมมังชีวิตังเมปุเช มิ สังฆังชีวิตังเมปุเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู ปัชฌาอาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขา คุณังวันทามินะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมาจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สมาธิยามิ สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเยนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังอาราธนานังกโรมิ ธัมมังอาราธนานังกโรมิ สังฆังอาราธนานังกโรมิ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายาอิติภะคะวา นะโมโพธิสัตโต พรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย นะโมโพธิสัตโตพรหมปัญโย โย โทโส โม จิเต นะพุทธัสมิงปาปะกะโต มายาคัมมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โย โทโส โม จิเต นะธัมมัสมิงปาปะกะโต มายาคัมมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ โยโทโส โม จิเต นะสังฆสมิงปาปะกะโต มายาคัมมะธเม กาตังโทสังสัพพะปาปังวินาสันตุ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธายะพุทธายะพุทธายะพุทธิโนปราสีตนะปะสุตปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทา มิสุรโต อหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุรปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหังวันทามิสุรโต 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 อหังวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพร สีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระมหาวันทามิเถระโตมหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสภิกขะมะสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสนปะสุลปาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา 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 อัคคีทานังวรังคันธังสีวดีมหาเถระ รัง ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghabūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghabūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghabūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghabūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghabūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสนปะสุรปา Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghabūjā.
อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิสุรโต มหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุรปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีมหาเถระมหาวันทามิสุรโต มหาวันทามิทาติโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆเชมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสนปะสุรปาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโธนะพุทธบูชาธัมมบูชา
สังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวลังคันทังสีวลีจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเช มิ น้อมไปที่หลวงปู่ดู พรหมปัญโย ให้หลวงปู่ได้น้อมนำสภาพดวงจิตสภาพวิญญาณทั้งหลายทั้งหมด อารยธรรมโบราณลุ่มแม่น้ำชีทั้งหมด ตลอดทั้ง พุทธศตวรรษที่ 16 และดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้ง สมัยอดีตก็ดีมาจนถึงปัจจุบันก็ดีทั้งบริเวณนี้บริเวณใกล้เคียงบริเวณไกลไปทั้งหมดไม่มีประมาณตลอดทั้งพ่อพญาแลลูกหลานบริวารของท่านทั้งหมด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลไม่มีประมาณ ทั้ง เบื้องบนไม่มีประมาณตัวทั้งสามแดนโลกธาตุทั้งหมด ด้วยกำลังบารมีของหลวงปู่อาราธนาบารมีหลวงปู่ตั้งเป็นกองบุญเจดีย์บุญขึ้นที่วัดกุดยาง บริเวณ โบราณสถานแห่งนี้เป็นกองบุญเจดีย์บุญของหลวงปู่ดู่ แผ่รัศมีปรับภพภูมิได้เองโดยอัตโนมัติทั้งหมดหากผู้ใดใครก็ตามได้สวดคาถาจักรพรรดิแผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญ ขอสถานที่เหล่านี้เปล่งรัศมีออกไปแผ่ไปสู่สัพพดวงจิตสัพพวิญญาณทั้งหมด ตามสายลุ่มแม่น้ำชีทั้ง9จังหวัดทั้งหมด ขอให้มารับบุญกุศลรับแสงสว่างจากสถานที่ตรงนี้จนกว่ารูปลักษณ์ โบราณสถานแห่งนี้รูปลักษณ์พุทธปฏิมากรของหลวงปู่ดู่จะสลายเป็นน้ำเป็นผง ให้ท่านทั้งหลายมารับบุญกุศลจากหลวงปู่ดู่ได้ตลอดเวลาตลอดกาลทุกเมื่อ ด้วยบารมีของหลวงปู่ได้น้อมนำทุกภพทุกภูมิให้มารับบุญรับแสงสว่างเพื่อที่จะได้พ้นทุกข์ ทั้งหมดทั้งปวง สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาล ปัตตา ปัจเจกานัน จะยังพลัง อะระหันตานัน จะเต เช นะ รักขังพันธา มิสัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา ภาล ปัตตา ปัจเจ กานัน จะยังพลัง อะ ระหันตา นัน จะเต เช นะ รักขังพันธา มิ สัพพโส สัพเพ พุทธา สัพเพ ธัมมาสัพเพ สังฆา ภาล ปัตตา ปัจเจ กา นัน จะยังพลัง อะระหันตา นัน จะเต เช นะ รักขังพันธา มิ สัพพโส พุทธังอธิฏฐา มิ ธัมมังอธิฏฐา มิ สังฆังอธิฏฐา มิ ขอบารมีหลวงปู่ น้อมนำดวงจิตวิญญาณทั้งหมดทั้งมวลที่ตกภพติดภูมิยหน้าที่ใดๆก็ตาม มาถวายชีวิตไว้กับพระรัตนตรัย ด้วยกัน พุทธัง
ทัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ไว้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เบื้องบน
เบื้องบน
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
ธัมมัง
ธัมมัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ไว้กับพระธรรมคำสอน
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ทุกๆพระองค์
ทุกๆพระองค์
สังฆัง
สังฆัง
ชีวิตัง
ชีวิตัง
ปูเชมิ
ปูเชมิ
ขอน้อมถวายชีวิต
ขอน้อมถวายชีวิต
แด่พระสาวก
แด่พระสาวก
ของพระตถาคตเจ้า
ของพระตถาคตเจ้า
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ที่ตรัสรู้แล้วโดยชอบ
ประกอบด้วยธรรม
ประกอบด้วยธรรม
ขอบารมีหลวงปู่ได้น้อมนำสภาพดวงจิตวิญญาณทั้งหลายมารับบุญกุศล ทั้งหมดนะตามลุ่มแม่น้ำชีทั้ง9จังหวัดตลอดทั้งดวงจิตวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงไม่มีประมาณตลอดทั้งโบราณสถานแห่งนี้ ได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดความคล่องตัวทั้งการงานการเงินสุขภาพทั้งหมดทั้งมวลในลูกหลานพุทธพรหมปัญโยทุกท่านมีความสุขกายสบายจิตช่วยเหลือเกื้อกูลกันในการเวียนว่ายตายเกิด ตราบเท่าเข้าถึงยุคพระศรีตราบเท่าเข้าถึงเมืองแก้วพระนิพพานทุกจิตทุกดวงเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุ